โรงเรียนบางปะหันเริ่มก่อตั้งโดยพระอธิการตี่ เจ้าอาวาสวัดนาคในขณะนั้น และประชาชนชาวอำเภอบางปะหัน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอจัดตั้งโรงเรียนมัธยมวิสามัญตอนปลาย คือระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากทางราชการ และขออนุมัติให้จัดตั้งโรงเรียน เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2502 มีนายชิดหอมชู ครูใหญ่โรงเรียนวัดบ้านม้า มารักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ และในวันที่ 23 พฤษภาคม 2502 ทางราชการได้ทำการแต่งตั้งนายพีระดาวเรือง มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ณขณะนั้น โดยใช้สถานที่ศาลาการประเรียนวัดนาคเป็นสถานที่เรียน ต่อมาเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2503 ทางราชการได้แต่งตั้งให้นายสำรวมสมดี มาดำรงตำแหน่งครูใหญ่ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2510 ได้ย้ายสถานศึกษาจากวัดนาคมาที่วัดอินกัลยา โดยทางวัดอินกัลยาได้ทำการมอบที่ดินสำหรับสร้างอาคารเรียนและสิ่งปลูกสร้าง เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2508 โดยพระอธิการเยื้อน เจ้าอาวาสวัดอินกัลยาในขณะนั้น พร้อมด้วยคณะกรรมการวัดเป็นผู้มอบให้ ซึ่งในปัจจุบันโรงเรียนบางปะหันมีเนื้อที่ประมาณ 13 ไร่ 64 ตารางวา นับตั้งแต่ปี 2502 จนถึงปัจจุบัน มีผู้บริหารโรงเรียนรวมทั้งสิ้น 17 คน ปัจจุบันโรงเรียนบางปะหัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยมีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 61 คน และนักเรียนในปีการศึกษาปัจจุบันจำนวน 1,075 คน 65 ปีแห่งการจัดการศึกษา สถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมประสิทธิ์ประสาทสรรพวิชา ให้ศิษย์จากรุ่นสู่รุ่น สู่สังคมได้อย่างภาคภูมิ จากการสร้างผลงานและชื่อเสียง เกียรติคุณก้องไพศาล เป็นที่ประจักษ์แก่วงการศึกษามากมาย ปีการศึกษา 2548 ได้รับคัดเลือกให้เป็น 1 อำเภอ 1 โรงเรียนในฝัน รางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน สถานศึกษาขนาดกลาง ในปี 2551 แชมป์ประเทศไทยวงโยธวาทิต รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานประเภทค รางวัลเหรียญทอง และรางวัลเปอร์คัชชั่นดีเด่น ได้รับคัดเลือกชิงแชมป์โลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ปี 2563 ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปี 2564 ถึง 2565 ได้เข้ารับการประเมินและคัดเลือกเพื่อรับรางวัล IQA Award สถานศึกษาที่มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 2 ปีซ้อน การพัฒนาการศึกษาเพื่อลูกหลานชาวบางปะหันอย่างต่อเนื่อง นำมาซึ่งรางวัลอันทรงคุณค่าและเป็นเกียรติภูมิแห่งบางปะหันอีกครั้ง คือรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2565 ผลงานและความดี สมศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทาน
บางปะหันนามโรงเรียนเพียรสร้างศิษย์ พันธกิจมุ่งสร้างงานการศึกษา อัตลักษณ์วิสัยทัศน์เพื่อพัฒนา เอกลักษณ์เชิดชูค่าปัญญาชน กาลเวลาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนผัน ความมุ่งมั่นและศรัทธาสัมฤทธิ์ผล จึงถักถ้อยร้อยโสภิตวิจิตรอำพล ให้ยินยนนามโรงเรียนพระราชทาน โรงเรียนที่มีแต่รักประจักษ์ยิ่ง โรงเรียนที่มีแต่สิ่งควรสืบสาน โรงเรียนที่มีแต่สุขทุกวันวาน โรงเรียนที่มีแต่การพัฒนา จึงสมคำสมค่าสมศักดิ์ศรี จึงสมควรยินดีสมปรารถนา จึงสมหวังสมคะเนสมเวลา สมนามว่าโรงเรียนรางวัลพระราชทาน